สวัสดีครับพอดีเมื่อวันก่อนเนี่ยไปเจอบริษัทหนึ่งมานะครับ ชื่อว่า Glitch Machines ซึ่งเขาก็แจก Sound Pack เนี่ยประมาณ 300 หรือ 400 เสียงอะไรประมาณนี้เลยนะครับ ก็คือใช้ได้ฟรีเลย ซึ่งก็จะเป็นเสียงออกแนวพวก Transformer นะครับ หรือว่า Sci-fi หรือว่าออกแนวพวกแบบว่าหนังผีหนังสยองขวัญอะไรหน่อยๆนะครับ ก็เผื่อใครกำลังทำคลิปแนวอะไรประมาณนี้อยู่ หรือว่าต้องการไปใช้กับพวกเวลาโลโก้ก็ได้นะครับ อย่างสมมุติเวลาเราไปดูหนังก็จะมีโลโก้เหมือน Dolby เนี่ยมันก็จะมีเป็นแบบสามเหลี่ยมพลิกไปพลิกมาออกแนวแบบหุ่นยนต์หุ่นยนต์หน่อยนะครับ มันก็จะเป็นเสียงแบบออกแนวเหล็กๆนิดนึงใช่ไหมครับเพราะนั้นก็ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างสักอันก่อนละกันนะครับของเสียงที่เขาแจกซึ่งผมคงจะไม่สามารถเล่นได้หมดเพราะมันมีอยู่ประมาณ 300-400 เสียงเลยนะครับ ก็เดี๋ยวให้เป็นตัวอย่างคร่าวๆละกันว่าเสียงมันออกแนวไหน โอเคครับ อันนั้นก็เป็นตัวอย่างเสียงบางส่วนที่เขาแจกมานะครับ ซึ่งแน่นอนใช้ไปประกอบคลิป หรือว่าจะทำเป็นใช้กับ transition หรือว่ากับโลโก้กราฟmotion graphic อะไรก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็มาดูวิธีการ download นิดนึงแล้วกันนะครับลิงก์เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะใส่ไว้ใน description ด้านล่างแล้วกันนะพอเปิดหน้าเว็บเพจมาเนี่ยก็จะเข้ามาที่เว็บเพจของเขาที่ Glitch Machine แล้วก็จะเป็นหน้าที่แจก free bundle ใช่ไหมครับเราก็กดไป free add to cart นะครับ คือจริงๆเขามีพวกสินค้าอย่างอื่นที่เขาขายด้วย ซึ่งสมมุติเวลา add to cart เนี่ยมันก็จะมีราคาใช่ไหมครับ แต่ว่าพอนี้อันนี้ฟรีเนี่ยพอเรากด add to cart ปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาว่าเป็น free bundle ใช่ไหมครับ ราคาก็ 0.00 อยู่แล้ว ก็ไม่ต้องจ่ายอะไร เราก็กด check out นะครับ ปึ๊บรอแป๊บหนึ่งมันก็จะมีหน้าดีเด้งขึ้นมานะครับ ทีนี้เราก็แค่ใส่ชื่อเล่นชื่อจริงนะครับ จะจริงๆจะใช้ไม่จำเป็นต้องใส่นามสกุลจริง ชื่อจริงก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องใส่อีเมล address ที่เป็นของจริงนะครับ เพราะว่าพอเราใส่อีเมล address ของเราเข้าไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย แล้วกด next เนี่ยเขาจะส่งลิงก์เพื่อ download แพ็กเสียงต่างๆเนี่ยไปที่อีเมลของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่อีเมลเนี่ยที่มันของจริงแล้วก็ถูกต้องของเราเองนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปเปิดลิงก์ในอีเมลของเราปุ๊บเนี่ยมันก็จะเข้าไปหน้าเพื่อสามารถ download Sound Pack ต่างๆ ได้นะครับ แต่นี้นิดนึงนะครับ Sound Pack ทั้งหมดเนี่ยมันจะแบ่งเป็น 9 เหมือนประมาณ 9 โฟลเดอร์นะครับ ซึ่ง 2 อันแรกเนี่ยที่ชื่อว่า Fracture กับ Hysteresis นะครับ ไม่แน่ใจว่าออกเสียงยังไงเหมือนกัน แต่ว่า 2 อันแรกเนี่ยจะไม่ใช่แพ็กเสียงนะครับ มันจะเป็นเหมือนเอฟเฟกเพื่อไปใช้กับพวกโปรแกรมทำเพลงหรือทำดนตรีมากกว่า เพราะฉะนั้นสมมุติถ้าเราต้องการแพ็กเสียงเนี่ยก็อย่าไป download 2 ลิงก์แรกนะครับ ให้ไป download 7 ลิงก์ต่อจากนั้นนะครับ ก็คืออันที่ 9 อันที่ 3 ถึงอันที่ 9 ใช่ไหมก็จะเป็นแพ็กเสียงต่างๆ เราก็จะได้แพ็กเสียงมาใช้ฟรีแล้วนะครับ ก็จะเป็นไฟล์ wave .wave ธรรมดาทั่วไปสามารถลากเข้าโปรแกรมตัดต่อ หรือว่าโปรแกรมทำเสียงทำเพลงอะไรเลยก็ได้ ครับก็คงมีแค่ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับใครที่ทำพวกคลิปแนว sci-fi หรืออะไรอย่างนี้เนี่ยผมว่าเสียงประมาณนี้เหมือนกับเป็นเสียงมาตรฐานที่ใช้อยู่ในยุคสมัยนี้เลยนะครับพวกเวลาที่มันมีหุ่นยนต์หรือมีพวก ยานอวกาศ alien อะไรเงี้ยมันก็จะออกเสียงแนวแบบว่าเหล็กๆอะไรประมาณนี้หมดนะครับ ซึ่งก็เอาใช้ไงเลยก็ได้นะครับ ก็เอาไปใช้กันดูแล้วกันนะครับยังไงวันนี้คงไปก่อนแล้วครับ